สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นเกมนี้เลยนี่นี่นี่แต่เราจะขอเล่นกับเพื่อนคนนี้ เราจะขอเล่นกับเพื่อนคนนี้ในนี้เลยแล้วกัน อ่ะเข้าไปในเกมเลย เพื่อนคนนี้เขาเป็นคนใจดีมาก ใจดีที่สุดในโลกเลยใจดีมักจะบอกให้ใจดีมาก อ่ะเข้ามาเลยเข้ามา เอา <laughs> ทำไมมันไปเข้าเกมใหม่อย่างนี้ ไม่ อันนี้เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่จริงๆนะ กดซีนิ้วทำไมมันเน็ตไม่ดีจังเลยเนี่ย <laughs> อ่ะเรากดเลิกเรากดเข้าไปหาเพื่อนเราเลย ไม่รู้เพื่อนเราจะอยู่ไหมตอนนี้ <laughs> น่าจะอยู่ <laughs> น่าจะอยู่ <laughs> ไปดูมันก็จะมีแต่เจ้าหญิงทั้งนั้นเลย เจ้าหญิงสวยๆแบบสวยๆสวยมองเอลซ่าเนี่ยทุกคน นี่ บ้านนั้นเราจองหรือยัง โอ๊ยบ้านนี้มีคนจองแล้วว่ะ ทำยังไงดี ทำไมต้องมีคนจองแบบนี้ล่ะ เฮ้ย นิสัยแย่มากเลยทุกคนคือตอนบ้านหลังนี้มีคนจองมันแล้ว เราไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ คือบ้านหลังนั้นเราจองไปแล้วแต่เราโดนทีนี้อ่ะก็เลยมีคนมาจองบ้านหลังนี้ก่อนเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะทุกคน ยังไงเราก็มีบ้านหลังนี้มาเป็นเพื่อนเราอยู่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูทำขี้อ่ะ จัดไปแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะซื้อให้มันถึง เดี๋ยวเราจะซื้อเพื่อเราจะของ อุ้ย คือเราจะแก้แค้นมันให้ได้ มันอาจได้ไงมันแย่งของ ใจเย็นๆไว้ก่อน ไม่ใจเย็นๆไม่ได้ เราต้องใจเย็นๆไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเป็นคนนิสัยไม่ดีไปฆ่าเพื่อนอยู่ได้ <laughs> ทำไมนิสัยมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ ว่าไงจ๊ะ เดี๋ยวเราขอไปทักทายเพื่อนเราก่อน เอ้า ทำไมสร้างเร็วจัง หวัดดี ฉันชื่อแอลเล่นะ เอ้า ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทักทายเพื่อนแล้ว เพื่อนมาเป็นเพื่อนกันแล้วไปแล้ว <laughs> ตอนนี้เพื่อนจากเพื่อนเราเยอะมาก โอ๊ยโอ๊ยกระโดดออกไม่ได้ อุ้ย คือบ้านเราอยู่แถวๆบ้านหลังนี้แหละทุกคน นี่ทุกคน โอ๊ย ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ นี่ไงทุกคน ใจเย็นๆไว้ก่อนใจ เดี๋ยวเราจะกดซื้อของสิ เฮ้ย คนนี้เราบอกแล้วว่า เราบอกแล้วอะว่าคนนี้มันหน้าตาแบบ ประหลาดอะประหลาดมากดู ว้าย อ่ะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กมีเรียกด้วยกุ๊กกุ๊กกุ๊กเอ้ยแกกินอะไรอ่ะ ฉันขอกินด้วยหน่อยขอกินด้วยขอกินด้วย ไม่ให้ เอ้า เอ้ามาโยนทิ้มหน้าบ้านฉันได้ไงเนี่ย ฉันไม่รู้ฉันอยากโดนทิ้มเป็นยังไงล่ะ ฮ่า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  ไว้จะฮ่าฮ่าฮ่าทำไมล่ะ เอ้าก็แค่ตลกนิดนึงเองอยากโดนฆ่าหรอฉันไม่ได้อยากโดนฆ่าฉันอยาก โดนต่อย โอ๊ยมาทำเป็นงี่เง่าไม่เข้าแล้ว เอ้าไม่เข้าไม่หรอขอหยิบของเลยนะได้ได้ได้สิ ฉันไม่เชื่อว่ามันจะฆ่าฉันไหมเอ้ยถ้ามันหรอมันไม่ฆ่าฉันหรอกมั้ง เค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  ใจเย็นๆไว้ก่อนนะฉันเนี่ย ฉันต้องใจเย็นไว้ไม่ใจอ่อนไปแล้วเอ้าอะไรวะ จุ๊กตื้อว้าวจุกกูจุกกู วันนี้พื้นที่ไม่เต็มใครที่พื้นที่เต็มไม่ต้องมานั่งลบรูปเลยนะแค่ใช้แอปนี้เลยแอป ใช้เลยไม่ใช่ แอปเก็บข้อมูลหรือแอปอะไร โอเค ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไม่ให้นะทุกคนพิมพ์ลิงก์ให้ใต้คลิปเลยใครที่เมมเต็มเนี่ยไม่ต้องมานั่งลบรูปแล้วนะ เพราะพวกเราใช้แอปนี้กู้มา ใช้แอป จี้ เฮ้ยตอนนี้มีคนกำลังจะฆ่าเพื่อนเราเราขอ เมื่อกี้นี้ นี่มันอะไรกันตอนนี้ มันเข้ามาอะไรในบ้านเรา น่าสนมาก ที่น่าใจมากทุกคนเมื่อกี้น่าตลกมาก โอ้ย เมื่อกี้น่าตลกมาก เมื่อกี้ อุ้ย ดี เข้ามาในบ้านสิจ๊ะเพื่อนรัก มาเอาปืนสิ เมื่อกี้เกือบเหลือนิดนึง เลือดเหลือนิดนึงเลยไปเพื่อนไปกินยาไป ไปกินยาไปเพื่อนไปกินเร็ว แป๊บนึงโคโค่เดี๋ยวเราลอง เจ้าของอีเจ้าของอีเจ้าของเธอเนาะอีเจ้าของ โคโค่เลยวันนี้มันสนุกมากการแก้ไขเกมนะทุกคน การแก้ไขเกมไม่ยากเลยค่ะทุกคนการแก้ไขเกมเนี่ยมันไม่ค่อยยาก มันไม่ยากเข้าใจไหมคะว่าการแก้ไขเกมมันไม่ยากยากสิใครบอกไม่ยากอะไรตัวเองยังสร้างยากเลย อุ้ย มีของหล่นลงมาในบ้านฉัน เก็บหน่อยดีกว่าเอ้ยของอันหนึ่งอีกมีอีกอันหนึ่ง อุ้ยได้มา1,000อุ้ย เจ๋งมากเลย แกเก็บนี้ไปก่อนเลย แกเก็บไปก่อนเถอะ โอ้ฟูฟูฟูจะได้สักพันแล้วโอ้โห5,000ไม่ใช่ไหมไม่ใช่5,000แล้ว จะ ได้มัน ตอนนี้แกก็ไม่สามารถเข้ามาในบ้านจะได้ ว้า นี่ก็เลยจบกันไปแล้ว โอเค โอเค อันนี้จะเป็นไร อู้น้ำแข็งโอ้โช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 อ้าโชโชโช เจ๋งมากเลยฉันขอลองสิ ชื่อ ตั้งจริงนี่ มันจะเป็นอย่างนี้แจ ทุกคนตอนนี้ แมวน้อยของเราได้กลัว มาก เราขอเอาของก่อน ขอ นี่ไง ไปแล้ว ว้าว เจ๋งมาก ทำไมมันสนุกจังเลยอ่ะทุกคน ตอนนี้มันสนุกมาก ขึ้นไปบ้านใครก็ได้ด้วย ขึ้นไปบ้านตัวเองก็ได้ เมื่อกี้เราตกใจมันเลย โอ้ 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 ไม่ต้องร้องนะคะ พี่อยู่นี่ โอ้ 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 หนูจะไปตรงนี้ก็ได้นะลูก ทุกคนมันนิสัยแย่มากอะ ทุกคนตอนนี้ โอ๊ย ทุกคนคือตอนนี้เราจะ นิสัยแย่มาก คือ คลิปนี้ก็ได้จบลงแล้ว คือสรุป ทุกคน กล้องมันขยับไม่ได้อะทุกคนให้ ทุกคนช่วยเราที ทุกคนกล้องมันขยับไม่ได้อะ คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ เกมนี้เลย เดี๋ยวเอาไปซื้อของแป๊บนึง เอา คลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะ พร้อมกับน้องแอปซี่ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องคุณเฟรนมารี่แมวอีกแล้วนะคะ บ๊ายบาย